ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
ร่างผอมบางของโครงกระดูกยืนหยัดกลางวิหาร สีขาวผ่องประดุจหยกในตอนแรก เปลี่ยนเป็นสีแดงชาติหลังดูดซับละอองโลหิตมหาศาล ให้ความรู้สึกโหดร้ายทารุณชนิดหนึ่ง ในเบ้าตาทั้งสองข้าง เรืองแสงสีแดงจางๆ เหนือศีรษะโครงกระดูกเทพยุทธขึ้นไป มีม้วนคัมภีร์สองม้วนโบยบิน ในห้วงชุลมุนก่อนหน้านี้ ไม่ทราบเป็นโชคดีของคนใดได้รับไปหนึ่งม้วน บัดนี้ยังเหลืออีกสองม้วนที่ปราศจากเจ้าของ แน่นอนตอนนี้ย่อมไม่มีผู้ใดกล้าเข้าไปฉกอาหารจากปากเสือ ภายใต้การสยบขวัญของโครงกระดูกเทพยุทธ เสียงแก่งอมนั้นค่อยๆจางหาย ฝูงชนในวิหารสีหน้าแปลเปลี่ยนอีกคำรบ เห็นทีวันนี้ ไม่โค่นโครงกระดูกเทพยุทธตรงหน้า คงหมดปัญญาจากไปโดยสวัสดิภาพแล้ว
ทุกท่านอย่าประมาทในโครงกระดูกเทพยุทธนี้ เป็นเพียงรอยวิญญาณเล็กๆที่ผู้แกร่งกล้าท่านนี้ทิ้งไว้ก่อนตาย หาใช่ระดับเทพยุทธแท้จริง ใครจะกำราบมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่เงื่อนไขก็คือพวกเราต้องร่วมแรงกันมิเช่นนั้นถูกมันโจมตีทีละราย ทุกคนอาจจะตายกันหมด
ผู้เฒ่าใจสิงกล่าวเสียงเครียด ท่านผู้เฒ่าใจสิงพูดถูก แต่ในเมื่อท่านเป็นคนปลุกโครงกระดูกนี้ขึ้นมา ท่านก็เชิญลงมือก่อนเถอะ เซียวเหยียนยิ้มบางพลางกล่าว ถูกต้อง เรื่องนี้ท่านมีส่วนต้องรับผิดชอบเกินครึ่ง จะให้พวกเราร่วมแรงต่อกรมัน ท่านก็ต้องเป็นคนนำทัพ ถังเจิ้นผงกศีรษะเห็นด้วย ผู้แกร่งกล้าคนอื่นๆ นิ่งคิดชั่วครู่ก็พยักหน้าตาม พวกเขาไม่พอใจพฤติการบุ่มบามของผู้เฒ่าใจสิงเป็นทุนเดิม ยามนี้สามารถแก้เผ็ดเล็กๆน้อยๆ ถือเป็นการระบายโทสะเช่นกัน หนังหน้าเหี่ยวย่นของผู้เฒ่าใจสิงอดกระตุกไม่ได้ สายตาวาวโรดถลึงมองเซียวเหยียนแวบหนึ่ง ไม้นวมของอีกฝ่ายไม้นี้ เท่ากับผลักไสเขาเข้าสู่ดงหนามอันล่อแหลมที่สุด และดูจากรูปการเขายังไม่อาจบ่ายเบี่ยงอีกด้วย
ทุกคนกล่าวมีเหตุผล ก็ได้ เราผู้เฒ่าจะเป็นหัวหอกเอง แต่ขอเตือนทุกท่านล่วงหน้า ผู้แกร่งกล้าในที่นี้น้อยลงเท่าใด สถานการณ์ของพวกเราก็จะยิ่งอันตราย ไม่ว่าในอดีตเคยมีบุญคุณความแค้นต่อกันหรือไม่ แต่ตอนนี้ลงเรือลำเดียวกันแล้ว หากเรือคว่ำใครก็ไม่มีจุดจบอันประเสริฐ
ภายใต้สายตาจับจ้องของฝูงชน ผู้เฒ่าใจสิงจำต้องฝืนใจพยักหน้า กล่าวเสียงขึงขัง ท่านผู้เฒ่าใจสิงโปรดวางใจ พวกเราจะไม่ปล่อยให้ท่านตายในเงื้อมือโครงกระดูกเทพยุทธ เซียวเหยียนยิ้มกล่าว ถ้อยคำที่พูดออกมา กลับทำให้ผู้เฒ่าใจสิงสีหน้าบึ้งตึง เอาละ อย่ามัวพร่ำเพรื่ออีกเลย จะลงมือก็เร็วเข้า โครงกระดูกเทพยุทธนั่นคล้ายกำลังดูดซับพลังจากละอองโลหิตเสริมแกร่งแก่ตนเอง ผู้สูงวัยชุดดำของเผ่าหงสาอสูรฟ้าคนนั้น จู่ๆก็ตวาดเร่ง ได้ยินคำพูดของเขา ทุกคนใจหายวาบทอดตามองไป พบว่าสีแดงบนผิวนอกของโครงกระดูกเทพยุทธทวีความเข้มลึก และละอองโลหิตโดยรอบก็กำลังไหลพลูเข้าไปในร่างนั้น ท่านผู้เฒ่าใจสิงยังไม่ลงมืออีกหรือ เซียวเหยียนตะคอกใส่เสียงกร้าวผู้เฒ่าใจสิงหังตากระตุก ข่มความรู้สึกที่อยากจะหันไปตบเซียวเหยียนสักฉาดเข็นเขี้ยวกล่าวว่า
รู้แล้ว ไม่ต้องให้เจ้าบอก
จบคำผู้เฒ่าใจสิงตระหนักชัดไม่อาจประวิงเวลาอีกต่อไปร่างขยับวูบกลายเป็นเงารางๆสีดำสายหนึ่งปราดเข้าไปหาโครงกระดูกสีเลือดตรงใจกลางวิหารปราณยุทธอันลึกล้ำโอฬารประหนึ่งภูเขาไฟโหมทะลักจากในกายอย่างคลี่ฟ้าคลุมดินพลังสภาวะอันยิ่งใหญ่ปานี้ทำให้ละอองโลหิตที่อวนคลุ้งในวิหารเปลี่ยนเป็นเบาบางลงเล็กน้อย เห็นพลังสภาวะของผู้เฒ่าใจสิงคนไม่น้อยบังเกิดความฮึกเหิมขึ้น แสงสีแดงในเบ้าตาโครงกระดูกกระพริบวิบวับ มองดูเงาสีดำที่บุกมาพร้อมกับปราณยุทธอันลึกล้ำโอฬารหากันไกลบนล่างขบกันเบาๆจากนั้นสืบเท้าหนึ่งก้าวฝ่ามือกระดูกสีแดงเข้มตะปบไปทางผู้เฒ่าใจสิง โครงกระดูกเร็วจัดจนน่ากลัวฝ่ามือเพิ่งเงื้อขึ้นห้วงอากาศเบื้องหน้าฉีกขาดทันใดลำแขนทะลวงผ่านห้วงอากาศที่ยับเยินเมื่อโผล่ขึ้นอีกครั้งก็คือตรงหน้าผู้เฒ่าใจสิง ความเร็วที่ชวนสะพรึงของโครงกระดูกสีเลือดสร้างความหนักใจแก่ผู้เฒ่าใจสิงเช่นกัน เขาหุบมือเป็นหมัด รวบรวมปราณยุทธในกายทั้งหมดมาที่แขนขวาจากนั้นก็ชกเปรี้ยง หนึ่งหมัดชกใส่ฝ่ามือโครงกระดูกสุดกำลังทว่าอีกฝ่ายแม้แลดูเปราะบางยามนี้กลับแข็งแกร่งยิ่งกว่าโลหะหนึ่งหมัดสุดกำลังของผู้เฒ่าใจสิงเพียงสะเทือนโครงกระดูกเทพยุทธเซถอยหนึ่งก้าวส่วนตัวเขากลับกระเด็นถอยหลังนับ10 ก้าวอดรู้สึกเสียหน้าเล็กน้อยไม่ได้แต่ผู้เฒ่าใจสิงก็ใจเด็ดไม่เบาภารกิจครานี้ของเขาคือต้องนำโครงกระดูกนี้กลับไปให้จงได้ฉะนั้นไม่กล้าพิลี้พิไรหลังทรงตัวได้ก็โถมปราดออกไปโรมรันกับโครงกระดูกนั้นใหม่ ระเบิดศึกใหญ่อันดุเดือด พวกเซียวเหยียนชมดูศึกเดือดกลางสังเวียนก็อดจะอึ้งงันไม่ได้โครงกระดูกเทพยุทธร้ายกาจดังคาดแม้แต่ผู้แกร่งกล้าระดับผู้เฒ่าใจสิงยังถูกบีบจนถอยร่นไม่เป็นท่าทั้งที่ทุ่มเทสุดฝีมือแล้ว นี่แค่รอยวิญญาณส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าเป็นผู้แกร่งกล้าระดับเทพยุทธที่ครบถ้วนสมบูรณ์จะน่ากลัวเพียงใด ชั่วขณะนี้ คนไม่น้อยต่างครุ่นคิดเช่นนี้ เห็นได้ว่าพลังต่อสู้ของโครงกระดูกเทพยุทธสร้างความสะทกสะท้านแก่พวกเขาพอสมควร จังหวะที่ผู้คนนึกสะท้อนใจ ภายในวิหารที่อบอวลด้วยละอองโลหิตพลันปรากฏเสียงท้าลมตามด้วยเงาร่างหลายสายทะลวงฝ่าม่านโลหิตบุกโจมตีไปทางผู้เฒ่าใจสิงด้วยสภาวะดุระห่ำฝูงชนพอมอง ปรากฏว่าเป็นหุ่นมนุษย์ที่ยังไม่เคยถูกสยบเหล่านั้น หลังศึกใหญ่อันดุเดือดก่อนหน้า หุ่นมนุษย์เหล่านั้นแม้เข็นฆ่าผู้แกร่งกล้าไปแล้วไม่น้อยแต่ว่ามีหลายตัวที่ถูกรุมกลุ่มโจมตี และบดขยี้เป็นผุยผง สุดท้ายยังเหลืออีก6ตัว เวลานี้โผล่มาพร้อมกัน ผู้เฒ่าใจสิงถึงกับหน้าถอดสี เดิมทีก็ตกเป็นรอง หากเพิ่มหุ่นมนุษย์เหล่านี้เข้ามา เกรงว่าไม่ถึง10กระบวนท่า เขาต้องดับดิ้นอยู่ตรงนี้ยังไม่ต้องสงสัย
บัดซบ พวกเจ้ายังชมดูอันใด ไม่รีบลงมือเล่า
ฝ่าเท้าถีบพื้น ร่างถอยพรวด ผู้เฒ่าใจสิงสบถด่า ประมุขถังเจิน ประมุขปิงเหอ ยังมีสหายน้อยเสียวเหยียน พวกเราสี่คนออกโรงด้วยกัน ช่วยผู้เฒ่าใจสิงจัดการโครงกระดูกเทพยุทธนี้ก่อน ว่าอย่างไร ได้ยินเสียงโกรธเกรี้ยวของผู้เฒ่าใจสิง ผู้สูงวัยชุดดำของเผ่าหงสาอสูรฟ้า ทราบว่าไม่อาจนิ่งดูได้สืบไป ยามนั้นเลื่อนสายตามาที่ถังเจิ้นและปิงเหอ ผู้แกร่งกล้าที่พลังฝีมือบรรลุถึงระดับเซียนยุทธ5ดาวและ4ดาว แต่ที่เหนือความคาดหมายก็คือ เขากลับเอ่ยปากชวนเซียวเหยียน ซึ่งมีพลังฝีมือแค่ระดับเซียนยุทธ1ดาว เซียวเหยียนกระดิกนิ้วเบาๆ เลมองผู้สูงวัยชุดดำคนนั้นแวบหนึ่ง แต่แกนี่ท่าทางจะกลัวตนสบายเกินไป มีกำลังวังชาเหลือเฟือ ไม่เป็นผลดีต่อพวกเขา ดังนั้นจึงอยากลากตนเข้าวงต่อสู้ที่ล่อแหลมสุดขีดนั้น ระหว่างเซียวเหยียนนิ่งคิด ถังเจิ้นและเซียนยุทธปิงเหอพยักหน้าเล็กน้อย เซียวเหยียนเห็นเช่นนั้นได้แต่พยักหน้าตาม สายตากวาดสำรวจโดยรอบ กล่าวว่า หุ่นมนุษย์6ตัวนั้น ขอมอบให้ท่านยอดฝีมือทั้งหลายแล้ว คุณชายเสียวเหยียนวางใจได้เต็มที่ หุ่นเชิดเหล่านี้จะไม่รบกวนถึงพวกท่าน ในที่นั้นยังมีผู้แกร่งกล้าอยู่ไม่น้อย แม้พวกเขามือเท้าอ่อนเปลี้ยเมื่อเผชิญหน้ากับโครงกระดูกเทพยุทธแต่อาศัยว่ามีคนมาก ต่อกรหุ่นเชิด6ตัวกลับพอรับไหว ระวังด้วย เซียวอีเซียงกระซิบบอก พวกเจ้าก็อย่าประมาท ถ้าเห็นท่าไม่ดีก็หนีไปก่อน ไม่ต้องห่วงข้า ข้าจะไม่เป็นไร เซียวเหยียนพงกศีรษะพลางบอกแลกสายตากับพวกถังเจิ้นแวบหนึ่งจากนั้นทั้งสี่คนก็ทะยานออกไปอย่างพร้อมเพรียงถลาเข้าสู่ใจกลางวิหารประหนึ่งอินทรียักษ์ตั้งขบวนโอบล้อมโครงกระดูกเทพยุทธนั้นร่วมกับผู้เฒ่าใจสิงขณะพวกเซียวเหยียนออกโรงผู้แกร่งกล้าคนอื่นๆในวิหารก็เริ่มเคลื่อนไหวแต่ละคนแผ่พุ่งปราณยุทธเต็มพิกัดฮือโหมเข้าไปโรมรันกับหุ่นมนุษย์ทั้งหกระเบิดการต่อสู้ตะลุมบอนกลางวิหาร เห็นเซียวเหยียนและพวกถังเจิ้นเข้ามาเสริมทัพ ผู้เฒ่าใจสิงค่อยเบาใจยามนั้นตะโกนบอกเสียงเคร่ง
ทุกท่าน บุกก็ไปพร้อมกันเถอะระวังด้วยเจ้าหมอนี่เร็วมาก
ได้ยินคำเตือนของผู้เฒ่าใจสิงหลายคนพยักหน้าเบาๆพวกเขาล้วนเป็นนักสู้เจนสนามมาดว่าเซียวเหยียนแลดูอ่อนไหวแต่รุ่นลายครามทั้งหลายกลับไม่มีผู้ใดกล้าดูแคลนเจ้าหนุ่มที่ทำให้พวกเขาต้องเสียหน้ามาแล้วคนนี้ ลงมือ ผู้สูงวัยชุดดำที่ชื่อหวงเสวียนซึ่งเป็นผู้อาวุโสของเผ่าหงสาอสูรฟ้าตะโกนบอก สิ้นเสียงตะโกนเขาขยับไหล่เบาๆปีกคู่สยายออกและความเร็วของเขาก็ทบทวีขึ้นพรวดพราดร่างขยับบูบปรากฏขึ้นเหนือศีรษะโครงกระดูกเทพยุทธเป็นคนแรกแขนเสื้อโบกสะบัดล้มฝ่ามือปานพายุแผ่ปกคลุมฝ่ายหลังอย่างท่วนทั่วมีหวงเสวียนนำหน้าทั้งเจิ้นและเซียนยุทธปิงเหอผู้เฒ่าใจสิงและเซียวเหยียนก็ทยอยปราดมาพร้อมกับแผ่พุ่งปราณยุทธโอบล้อมโครงกระดูกเทพยุทธอย่างมืดฟ้ามัวดิน พลังแกร่งมหาศาลกระหน่ำโจมตีเป้าหมายอย่างหักโหมสะเก็ดไฟทะลักทลายเผชิญกับการลุมกลุ่มของพวกเซียวเหยียนโครงกระดูกเทพยุทธ เริ่มมือไม้อลหม่านอย่างเห็นได้ชัดจะอย่างไรมันก็ไม่ใช่เทพยุทธผู้ยิ่งใหญ่เช่นกาลก่อนโดยพลังฝีมือของพวกเซียวเหยียนใครจะกำราบปราบปรามมันจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ สะเก็ดไฟสาดกระเซ็น ทั้งมือเท้าของพวกเซียวเหยียนรัวกระหน่ำบนโครงกระดูกเทพยุทธไม่มียั้ง แต่ละหนึ่งท่าโจมตีล้วนทำให้สีสันแดงสดบนโครงกระดูกเจือจางลงหนึ่งส่วนรวมทั้งแสงสีแดงในดวงตาก็ริบหรี่ลงทุกที พบว่าการโจมตีประสบผลไม่เลวพวกเซียวเหยียนยิ่งคึกคักอักโขสภาวะจู่โจมโหมทวีความเร็วทว่าจังหวะนั้นเองแววตาของผู้เฒ่าใจสิงทอประกายวูบไหวแปลกๆฝ่าเท้าเซียวเหยียนสว่างวาบด้วยแสงอัศนี ปราดเข้ารัศมี10 ฟุตของโครงกระดูกเทพยุทธเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงหมุนวนบนฝ่ามือ จากนั้นฟาดใส่ซี่โครงท่อนหนึ่งกลางหลังโครงกระดูกสุดแรงห่วงสะเก็ดไฟปะทุสะเทือนแสงสีแดงบนโครงกระดูกท่อนนั้นสลายไปหนึ่งท่าจู่โจมบรรลุเป้าเซียวเหยียนตระเตรียมล่าถอยพลันสายตาสะกดนิ่งบนซี่โครงซึ่งกลายเป็นสีขาวผ่องท่อนนั้นหลังเหลือบเห็นอักขระบางอย่างรำไร สายตากวาดผ่านอักขระปริศนาเซียวเหยียนชะงักงานตามด้วยแสงปฏิภาณสว่างวาบในห้วงสมองความรู้สึกเหลือเชื่อผุดขึ้นกลางใจ อักขระพวกนี้ หรือจะเป็นทักษะยุทธชั้นฟ้า สายตาเซียวเหยียนจับนิ่งบนซี่โครงสีขาวผ่องในห้วงสมองปั่นป่วนเพราะความคิดชวนตระหนกนั้นม้วนคัมภีร์ทั้ง10ม้วนใช้สำหรับตบตาผู้คน มหาสมบัติที่แท้จริงกลับอยู่บนโครงกระดูกนี้มิน่าผู้เฒ่าใจสิงถึงดึงดันจะลงมือให้ได้ที่แท้ก็รู้ว่าของดีซ่อนอยู่ตรงนี้ เซียวเหยียนขบคิดเร็วรี่และแจ่มแจ้งในที่สุดเหตุไฉนผู้เฒ่าใจสิงที่มีนิสัยรอบจัดจึงกัดโครงกระดูกเทพยุทธนี้ไม่ปล่อย เฮ้อ เจ้าเล่ห์นัก เซียวเหยียนแค่นหัวเราะในใจเก็บงำประกายวูบไว้ในดวงตาเหนือฝ่ามือหมุนวนด้วยเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงอีกคราแล้วฟาดออกรัวๆกระหน่ำลงบนซี่โครงตรงหน้าท้องโครงกระดูกเทพยุทธภายใต้อุณหภูมิร้อนจัดนี้สีแดงสดที่อาบย้อมบนเนื้อกระดูกจางหายอย่างรวดเร็วอาศัยเหลือบมองในห้วงกระพริบตาเซียวเหยียนพบว่าไม่ได้มีอักขระบนกระดูกทุกท่อนดูเหมือนจะมีอยู่บนซี่โครงตรงส่วนท้องเท่านั้น ซี่โครงที่มีอักขระมีทั้งหมด3ท่อน แววปรีดาเต้นระริกในดวงตาเซียวเหยียนยังไม่เป็นที่สังเกตตอนนี้เขามั่นใจอย่างยิ่งอักขระบนซี่โครง3ท่อนนั้นต้องเป็นทักษะยุทธชั้นฟ้าอย่างแน่นอนหลังพิสูจน์ทราบเซียวเหยียนเกรงว่าคนอื่นจะมองออกจึงไม่กล้าอยู่นานยามนั้นฝ่าเท้าสว่างวาบพุ่งหลบนิ้วมือคมกริบของโครงกระดูกเทพยุทธไปอย่างฉิวเฉียด
ทุกคนโหมแรงเข้าโครงกระดูกจะต้านพวกเราไม่อยู่แล้ว
ผู้เฒ่าใจสิงแลเห็นสีแดงสดบนโครงกระดูกนั้นจางลงเรื่อยๆบนหน้าอดผุดรอยปรีเปรมไม่ได้ก่อนตะโกนบอกคำพูดของเขาคนอื่นๆกลับคล้ายไม่ได้ยินกระนั้นโครงกระดูกนี้จัดการยากจริงๆพลังต้านทานเข้าขั้นวิปริตแม้แลดูเปราะบางแต่หลังแบกรับการกระหน่ำโจมตีของพวกเขา5คนรวมกันกลับไม่ส่อแววแตกหักแม้แต่น้อยหากไม่เพราะสีแดงสดนั้นเจือจางลงอย่างเห็นได้ชัดพวกเขาคงสูญสิ้นความมั่นใจไปแล้ว ปราณยุทธอันลึกล้ำโอฬารแหวกพุ่งอากาศธาตุประหนึ่งดาวตกระเบิดโจมตีโครงกระดูกเทพยุทธอย่างดุเดือดแรงปะทุสุดสยองสะเทือนวิหารที่แข็งแกร่งคงทนเป็นรอยร้าวขนาดเท่าแขน ภายใต้การประสานกำลังโจมตีสุดระห่ำของพวกเซียวเหยียน5คนสีแดงสดบนโครงกระดูกเทพยุทธอ่อนจางลงทุกขณะ แต่แสงสีแดงในดวงตากลับกระพริบรัวแรงขึ้นทันใดนั้น ร่างนิ่งค้างฉับพลัน เห็นโครงกระดูกเทพยุทธจู่ๆหยุดชะงัก พวกผู้เฒ่าใจสิงงงงันวูบหนึ่งก่อนรีบฉวยจังหวะนี้สาดพลังโจมตีถี่ยิบราวกะห่าฝนทว่าระหว่างนั้นเซียวเหยียนกลับรู้สึกสังหรณ์ใจขึ้นมาผู้แกร่งกล้าระดับเทพยุทธยิ่งใหญ่ปานใดต่อให้เป็นแค่รอยวิญญาณเสี้ยวหนึ่งเล็กๆก็ไม่ควรถูกพิชิตโดยง่ายเช่นนี้ รีบออกจากวิหารทันทีความคิดวาบขึ้นเซียวเหยียนรีบหันไปถ่ายทอดคลื่นเสียงถึงพวกเซียวอีเซียนหลายคนที่ได้ยินคลื่นเสียงก็งุนงงสงสัยทว่าไม่ทันได้สอบถามทั้งหมดก็ถอยปราดในบัดดล การโจมตีดุเดือดประหนึ่งพลุไฟแตกกระจายบนร่างโครงกระดูกเทพยุทธมันหยุดกึกชั่วขณะ พลันแหงนคอขึ้น เสียงแหบพร่าต่ำๆที่คลุมเครืออยู่บ้าง ราวกับแพร่ดังจากห้วงบรรพกาลก็มีปาน
ฝ่ามือ มหา มหาเทวะ
เสียงแหบแห้งขาดขาดหายหายถ่ายทอดเข้าสู่รูหูเซียวเหยียน กลับทำให้เขาขนลุกซู่ทั้งตัว ความรู้สึกอันตรายสุดขีดชนิดหนึ่ง ทังโถมจากก้นบึ้งจิตวิญญาณ ภายใต้แรงกระตุ้นของความหวาดผวาขณะเผชิญหน้ากับความตาย เซียวเหยียนแทบจะหันหลังกลับในพริบตา ทันทีที่แสงอัศนีสว่างวาบเหนือฝ่าเท้า ร่างก็เพ่นพ้นออกไปไกลลิบ มันกำลังจะแสดงทักษะยุทธรีบถอย ขณะเซียวเหยียนหมุนตัวตะบึงหนี พวกถังเจิ้นค้นพบความผิดปกติเช่นกัน สีหน้าแตกตื่นสุดขีด หนึ่งเสียงตะโกนลั่น ไม่คำนึงถึงสิ่งใด ต่างหมุนตัวเตลิดหนีหัวซุกหัวซุน
บัดซบ
เห็นพวกถังเจิ้นเพ่นหนีในพริบตา ผู้เฒ่าใจสิงสีหน้าเดือดดาลสบถด่าคำหนึ่งทว่าด่าก็ส่วนด่า ความเร็วในการหนีตายของเขากลับไม่ช้าสักนิด แค่หนึ่งว่าประกายไฟก็พุ่งห่างออกไป100 เมตรแล้ว จู่ๆพวกเซียวเหยียนแตกกระเจิง ย่อมเรียกความสนใจของคนอื่นๆในวิหารเป็นธรรมดา แม้ไม่ชัดแจ้งว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พวกเขารู้ว่าต้องเป็นเรื่องร้ายแรงอย่างแน่นอน ยามนั้นพากันบึงหนีจ้าละวัน ชั่วขณะสั้นๆ วิหารทั้งหลังกลายเป็นโกลาหลวุ่นวายอีกคำรบ ระหว่างที่ภายในวิหารตกสู่ความระส่ำระสาย แสงสีแดงเลือดตลอดทั้งร่างของโครงกระดูกเทพยุทธก็ราวกับมีชีวิตกระนั้นหลั่งไหลมารวมกันที่ฝ่ามือ พริบตาเดียวอาบย้อมมือขวาจนแดงฉาน และในความแดงฉานนั้น ราวกับแทรกซึมด้วยวันเวลาอันช้านาน เข้มข้นและล้ำลึกจนน่ากลัว เมื่อสีเลือดกลุ่มสุดท้ายไหลสู่มือขวา บริเวณอุ้งมือของโครงกระดูกเทพยุทธพลันปรากฏจุดดำเท่าเม็ดถั่วเหลืองขึ้นจุดหนึ่ง จุดดำนี้เป็นสีดำสนิท หากใครเผลอมองแวบหนึ่ง จะรู้สึกเหมือนถูกกลืนกินจิตวิญญาณเข้าไป อัศจรรย์พันลึกยิ่ง จุดดำปรากฏ ฝ่ามือขวาของโครงกระดูกเทพยุทธพลันเงื้อสูง จากนั้นตบพื้นวิหารที่แข็งแกร่งคงทน จุดที่ฝ่ามือตกกระทบ ปราศจากซุ้มเสียงใดๆ และพริบตาที่สัมผัส แผ่นหินแข็งแกร่งราวกับหายวับกระทันหัน เผยให้เห็นหินผาสีน้ำตาลเข้มใต้นั้น แผ่นหินหายไป บ่วงแสงสีดำวงหนึ่งลอยขึ้น จากนั้นแผ่ขยาย บ่วงแสงสีดำแผ่รัศมี ฝูงชนแตกตื่นจนขวัญบิน มุมใดก็ตามที่บ่วงสีดำเคลื่อนผ่าน ไม่ว่าแผ่นหิน เสาศิลา หรือสิ่งอื่นล้วนหายวับไม่เห็นเงา การหายวับนี้คือการหายไปอย่างแท้จริง ปราศจากร่องรอยหลงเหลือแม้แต่น้อย ราวกับหลุมดำปริศนาที่น่าสะพรึงกลัว หนีเร็ว หนึ่งฉากสยองขวัญทำให้คนทั้งหมดหนังศีรษะชาวาบ โดยเฉพาะขณะเห็นบ่วงแสงสีดำนั้น ยังแผ่ขยายไม่หยุดยั้ง ยิ่งหัวใจหดเกร็ง ร่างถอยร่นสุดชีวิต ฝูงชนวิ่งไวแต่บ่วงแสงสีดำนั้นแผ่ขยายไวกว่าและที่น่าตระหนกก็คือในบ่วงแสงนั้นยังปลดปล่อยพลังดูดที่ร้ายกาจสุดขีดชนิดหนึ่งผู้แกร่งกล้าบางคนที่หลบหนีไม่ทันถูกกระชากตัวจนปลิวกลับหลังจากนั้นก็หายวับในทันทีที่กระทบถูกบ่วงแสงสีดำเสียงหวีดร้องชวนสังเวชดังระงมเงาคนมากมายดิ้นกระเสือกกระสนกลางอากาศกลับหมดปัญญาต่อต้านพลังดูดขุมนั้นสุดท้ายถูกสูบเข้าสู่บ่วงแสงสีดำอันตรธานหายอย่างรวดเร็วได้ยินเสียงหวีดร้องเหล่านั้นเซียวเหยียนรู้สึกชาหนังศีรษะเช่นกันทักษะยุทธชนิดนี้ต้องเป็นชั้นฟ้ายังไม่ต้องสงสัยถ้าร่างพลันหยุดกึกเซียวเหยียนสีหน้าแปรเปลี่ยนรุนแรงพลังดูดด้านหลังที่ทวีความหฤโหดขึ้นทุกขณะบัดนี้สามารถรบกวนระดับความเร็วของเขาแล้ว กัดฟันแน่นเซียวเหยียนเร่งความเร็วถึงขีดสูงสุดเปลวเพลิงสีน้ำตาลม่วงลุกโหมท่วมกายเงาคนด้านหน้าส่งเสียงโหยหวนไม่ขาดสายร่างปลิวกลับหลังยังไม่อาจควบคุมเสียงครวญก่อนตายอันวิปโยคฟังแล้วเศร้าสลดจับใจบ่วงแสงสีดำประหนึ่งองค์เทพสังหารก้าวฉับๆจากกลางโถงสรรพสิ่งตลอดรายทางประสบหายนะวินาศสันตโรพลังดูดทวีความรุนแรงไม่หยุดยั้งจำต้องสลัดให้หลุดหาไม่ต้องโดนสูบเข้าไปอย่างแน่นอนทว่าเซียวเหยียนกลับกัดฟันแน่นฝืนใจหมุนตัวกลับไป ไม้บรรทัดเพลิงกระจายเขมือบคลื่น ตราเบิกบรรพตตราพลิกสมุทร ท่าโจมตีที่ทรงพลังเป็นพิเศษถูกปล่อยจากมือเซียวเหยียนออกไปเป็นชุดและอาศัยแรงผลักขุมนี้ร่างเซียวเหยียนพุ่งถอยอย่างรวดเร็วแต่ท่าโจมตีที่กระหน่ำออกไปนี้ก็อันตรธานสิ้นหลังกระทบถูกบ่วงแสงสีดำที่แผ่ขยายมาถึงขั้นที่ว่าไม่ได้ชะลอการคืบหน้าของฝ่ายหลังแม้แต่พริบตา 3,000 อสนีนิมิตกาย เซียวเหยียนสลับท่ามืออีกคราร่างมายาปรากฏพลันจากนั้นหนึ่งฝ่ามือฟาดใส่หัวไหล่ตัวเองภายใต้แรงผลักขุมนี้ร่างเซียวเหยียนพุ่งพรวดออกนอกวิหารเสียงดังฟิวตกลงเหนือสนามด้านนอกอย่างหนักหน่วงส่วนร่างมายาก็อันตรธานในบัดดล หลังถูกผลักไปกระแทกบ่วงแสงสีดำหลังเซียวเหยียนรอดตายหวุดหวิดได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้สูงวัยชุดดำที่อยู่ด้านหลังไม่ไกลร่างขยุกขยิกพักหนึ่งกลายเป็นหงส์อสูรฟ้าขนาด10 ฟุตเศษตัวหนึ่งสองปีกโหมกระพือหลุดรัศมีพลังดูดสุดสยองพุ่งพรวดออกมาอย่างทุลักทุเลตกกระแทกพื้นระเบียงด้านนอกเต็มแรงขณะหวงเสวียนดิ้นรนสุดฤทธิ์ทั้งเจิ้นเสียนยุทธปิงและผู้เฒ่าใจสิงก็สู้สุดใจเช่นกันต่างสำแดงความเร็วเต็มสูบในที่สุดก็ตีฝ่าหายนะเป็นผลสำเร็จตกลงเหนือสนามอย่างกระเซาะกระเซิง เบื้องนอกวิหารทุกคนล้วนมองบ่วงแสงสีดำปริศนาที่แผ่ขยายจากในวิหารนั้นด้วยแววตาหวาดผวาแต่โชคดีที่มันหยุดลงเมื่อบรรลุถึงขอบสนามค่อยๆสลายไป ภายใต้สายตาอกสั่นขวัญกระเจิง คล้อยหลังการสลายไปของบ่วงแสงสีดำหลุมยุบขนาดใหญ่ที่ลึกประมาณ1,000 ฟุตหลุมหนึ่งปรากฏแก่เส้นสายตาวิหารหลักที่ใหญ่โตโอฬารหลังนั้นบัดนี้แม้แต่ซากก็ไม่มีเหลือเซียวเหยียนกลืนน้ำลายอึกหนึ่งปาดเหงื่อเย็นบนหน้าผากครู่ก่อนเขารู้สึกถึงกลิ่นอายมรณะอย่างชัดเจนบ่วงแสงสีดำนั้นต่อให้ระดับผู้เฒ่าใจสิงโดนเข้าก็ต้องชะตาขาดยังไม่ต้องสงสัย สูดหายใจลึกๆหลายเฮือกสยบความระทึกขวัญกลางใจสายตาเซียวเหยียนจ้องเขม็งเหนือหลุมลึกณภาอากาศตรงนั้น โครงกระดูกสีขาวผ่องยืนคว้างกลางหาวสีแดงในเบ้าตามอดดับไปแล้วชัดเจนว่ารอยวิญญาณที่ผู้แกร่งกล้าระดับเทพยุทธท่านนั้นทิ้งไว้บัดนี้เสื่อมสูญจนหมดสิ้น ทักษะยุทธชั้นฟ้า จ้องเขม็งโครงกระดูกสีขาวผ่องนั้นในดวงตาเซียวเหยียนเป็นประกายร้อนแรงจนน่ากลัว
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ